เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ มาหาตัดกิ่งไม้ไปให้น้องมิ่งกับแม่หางดีนะคะ คือเก่าพี่น้องคือเก่ามาหาตัดไม้คือเก่า
อะไรวะ
พ่อบ่พ่อละไป
แต่แล้วเจ้า
<laughs>
คิดว่าไง
คนขึ้นตัดกับมั่นมือเลยตอนนี้
มูเหมือนกัน
เดี๋ยวขนไปไม่หมดนะได้โอ้ยได้อีกสองได้อีกเที่ยวหนึ่งอยู่
เดี๋ยวประธานเดี๋ยวประธานให้
อ่าพ่อพ่อก่อนพ่อก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอาไปบ่เบิด ขึ้นไปเลยขึ้นไปตัดได้แล้วหาปองลงบาทนี่เอา
โอ้ย
ลงได้บ่น้อ <laughs> เอาเห็นบ่ปองลงนั่นเอาเอาเออฮึบฮึบฮึบโอ้ชำนาญการแท้โอ้โอ้โอ้ <laughs>